สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ต้องบอกเลยว่าเรามาเจอกับ กับการ์ดเนาะเขาเรียกว่า สุดสาครทั้งหมดเลยทุกคนก็ไอตัวนี้น่าจะโหดสุดนะเพราะมันมีแบบจัดเต็มมาเลยตัวนี้ ที่เหลือก็พอๆกันนะทุกคนเพราะว่าตำนานแต่ตัวเนี้ยเป็น EVO แต่ก็จี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สรุปคือไอตัวนี้โหดสุดนะ แล้วเซตที่ผมจัดมาก็มีดังนี้เลยทุกคน เราจะ ก่อนอื่นอะทำยังไงก็ได้คือไปเก็บหัวใจก่อนเนาะ ก็ตุยเลย แบบนี้เราก็ล้มไปเลยนะ ล้มไปเลย แล้วเราก็รอฟื้น มาดูว่าเบอร์3จะทำยังไงนะ ผมก็เดาใจแกไม่ออกเหมือนกันว่าเบอร์3มันจะคิดโอ้โหจัดเต็มมาจริงๆไงตัวนี้ ดึงหน้าหลัง5ช่อง รูนซูเปอร์ป้องกัน เรียกโอ้โห การป้องกันการขโมยมาเบิล 55% นะ ของเราก็เป็นดาร์กเหมือนกันแต่ของเรามีแค่ 50% ในการป้องกัน ป้องกันการขโมยมาเบิลนะนี่ของเรามีแค่ 50% ขี่มังกรมาอย่างสวย ตัวนี้ไป ไอตัวนี้มันวอกจริงๆทุกคน วอกจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เราคิดว่าเราวอกคนเดียวนะ อ๋อ ไอตัวนี้ปล่อยมันปล่อยมันตัวนี้ไม่เป็นไร มันเป็นแค่ อีโว เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวมันทุกคน เราต้องตุยไอตัวนี้ก่อน บันนี่แบร์นี่แหละ ต้องตุยมันเป็นตัวแรก ขังคุกมันลูก ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ไม่โดนอะไรนะ เพราะว่าเหมือนกับเรากลายเป็นคนสุดท้ายอย่างเงี้ยประมาณนั้น เอาหายไปแล้วหนึ่งนะ ถูกเมืองใครวะนั่น โอ้ทำลายดีชาร์จดีมาก ตุย อ๋อมีป้องกันอยู่นะ เอา ยังไง โอ้โห นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้มีคอสตูมก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เอาบังคับไปยังเลนที่แพงที่สุดนะ ในตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ลุ้น เองก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเขาหรอก เพราะจะกลายเป็นลายต่อไป โอ้ย สวยเลยแบบนี้ เอาไปเสวย ยังรอดตอนนี้เองยังรอดเพราะเองมีหมวก เฮ้ยเองมีการ์ดพี่รู้แล้วก็อีกตาหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ บังคับยาอีกรอบไหม หรือว่าจะตุยก่อนแล้ว เอายังกู้ยังกู้ เอาไปเสวย และแล้วคนที่เก่งที่สุดก็คือ เรานั่นเองทุกคนโอ้โหชนะอย่างโหดอีกสักตามันมากคือแบบขอเจอแบบ สี่สุดสาครเหมือนเมื่อกี้อะทุกคนแต่นี้ไม่ใช่อะ คือเมื่อกี้พยายามออกแล้วนะแต่ก็สุดท้ายก็ไอ้พวกนี้ก็ยังจะมาเล่นมาซ่ากับเราอยู่ทุกคน ถ้าแสดงว่ามันอยากจะซ่ากับเราขนาดนั้นเราก็ต้องจัดมันหนักๆหน่อยไอ้พวกสายสลายเมืองพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนางตัวดีสองตัวนี้ ยิ่งไม่มีขโมยมาเบิ้ลแบบนี้ จะจัดให้หนักๆ ไม่ทันอะไรก็สร้างแมงกะพรุนแล้ว เราได้เล่นคนที่สองแล้ว เพื่อหัวใจนะ หัวใจที่ใช้แล้ว เอาที่จริงแมเรียวตัวนี้ เอามาคนละตัวนี่เนาะ เอา อยากจะตุยก็ตุยไปเลย เอามันไม่อยากตุยทุกคน อีกสักตา โอเค เดี๋ยวก่อนนะส่องว่ามันไม่มีขังคุกได้ เมืองใครผุดอีกแล้วนั่น โอ้โหยิงระเบิดไอตัวที่ยิงระเบิด ฮิวด้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือถ้าจะว่าไปแล้วเราก็พวกนี้เราก็เป็นตัวที่เราแพ้ทางหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแมเรียลหรือว่าไอ ฮิวด้าอะไรแบบเนี้ย แต่ก็อยู่ลายนี้ถ้าเกิดว่ามันโจมตีเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเราจะได้กำจัด มีใครจะมาตกแมงกะพรุนไหม เอาฮิวด้าเลือกไปทางหลังเหรอ ชอบข้างหลังก็ไม่บอก ยังไง เห็นทีตานี้เราจะล้มละลายได้ยากทุกคนเพราะว่า ไอ้จะว่ายังไงอ่ะไอ้ มาเบิ้ลเราเยอะแล้วเราต้องลุยอย่างเดียว มาเมเรียวมาแล้ว คือโดนเราผุดไหมเนี่ย โอเคผุดดูนึกว่าไม่ผุดนะ ผุดยังไม่พอโดนยิงระเบิดไม่ผุดยังไม่พอ คือไม่ผุดยังไม่พอนะเราก็ยังโดนยิงระเบิดไปอีกนะ คือจากการที่ผมได้เล่นก็จะเห็นจุดอ่อนของไอ้ตัวนี้ทุกคน มันอ่อนตรงที่ ไม่มี การขโมยมาเบิ้ลอย่างเงี้ย ก็ทำให้เป็นจุดบอดในการป้องกัน โจมตีหนักหน่วงก็จริงนะแต่ว่าการป้องกันนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ แย่เหมือนกัน การป้องกันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เอาตกเมืองตัวเองยังดีนะ ขอวาร์ปก่อนนะ อยากจัดเมเรียว เอาไปเสวย เดี๋ยวเองก็ตุย จบเทิร์นเองจะตุยรอบพี่จะบอกให้ นะสมน้ำหน้า ส่งน้ำหน้า แต่อันนี้เหลือแค่เราสองคนแล้ว ต่างคนต่างก็ไม่มีการขโมยมาเบิ้ลนะ เองมี มีขังคุก โอ้ไอตัวนี้ไม่ธรรมดาทุกคน เพิ่งรู้ว่าไอตัวนี้มันโหดกว่าไอมัน โหดกว่าไอตัวนี้อีกนะ อย่าให้ฉันรอดไปได้ ฉันจะบอกแค่นี้แหละ โอเค มันเลือกที่จะโดนในประเทศนะ มา เสียใจด้วยขังคุกเธอไม่ออกจ้า ยังไง ยังไง ไปอีกไหมล่ะ ไปนะ นางเลือกที่จะไป ไปด้านหลังทุกคน สาบสีไป มาตรงนี้ก่อนก็ได้สงสาร ทีนี้ตาฉันบ้าง บังคับย้ายนี่แหละที่ต้องการ มานี่ เอ็งจะจ่ายดีๆหรือจะจ่ายด้วยน้ำตาจ๊ะคนสวย เป็นยังไงล่ะเพื่อน อีกสักตาปะ สองเมเลี้ยวยังอยู่นะทุกคน ไอตัวนี้ ไอตัว อ๋อ ไอตัวนี้เป็นเหมือนตัวเดิมหรือตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้ เราได้เล่นเป็นคนที่สอง โอเค เราไม่ ไอตัวนี้จัดเต็มมาเหมือนกันนะ ดูจากสภาพ เป็นแบบนี้เรามีแผนที่จะตุยก่อนนะ แผนตุยทำยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่ไม่ง่ายไม่ยากเลยทุกคน แม่ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เลือกหัวใจ แล้วก็ตกตรงนี้ เนี่ยโล่เราก็หายไปหนึ่งขั้น แล้วก็อีกทีนึงทีนี้เราก็ตุยแล้ว เนี่ยง่ายมาก แล้วเราก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพ มาดูน้องเมเลียวสองตัวนี้ สองเมเลียวกับสองสุดสาคร ใครจะอยู่นานกว่าใครนะ มาดูกันเลย ก็เป็นเวอร์ชั่นตำนานกันหมดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สูสีกันนะทุกคน มันก็คิดจะโจมตีไอ้นี่ มันคิดจะตุยเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ แต่โล่มันเยอะ เห็นทีจะเป็นไปได้ยาก เอาเมืองเราขุดด้วย เดี๋ยวเตรียมตัวโดนขังได้เลย มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่เลย อยากฆ่าตัวตุยก็ตุยเลย หลบอยู่ตรงนี้อย่าคิดว่าจะรอด ฉันจะบอกแค่นี้แหละ ของเราใช่ไหม อ๋อ ยังไม่ใช่ตาเราด้วย สาครโดนหนักหน่วงนะตอนนี้ แลกกันคนละหมัดตอนนี้ ยังไง ยังไง เอาหายไปแล้วหนึ่ง ไปอีกหนึ่งไหม เอาอยู่ลายนี้ ส่วนมันไม่ต้องเก่งกว่านี้ อันนี้ก็น่าจะ ตุย ยังไม่ตุยนะทุกคน ฉันอยากจะตุยไอ้ตัวนี้ก่อน แม่เรียกค่อยว่ากันทีหลัง เราต้องขังคุกก่อน ถ้าไม่ขังคุกก็ถือว่า ได้ทำลาย ถ้าขังคุกก็โอ้ ตรงนี้เลย น่าจะตุยไหม เอ้า มีการขโมยมาเบิ้ลด้วย อ๋อ มันมีอยู่ในจี้ โอเค ไม่เป็นไร โดนโซ่ไปหนึ่ง โดนอีก เอา สาม ออกห้า ก็ยังโดน ยังรอดใช่ไหม เหลือนางแม่เลี้ยวนางตัวดี ขังคุก มา เอาไปเสวย ไม่มีการขโมยมาเบิ้ลก็น่าจะตุยแล้ว ขออภัยจ้าคนสวยหายไปเลย ก็จบกันไปแล้วนะทุกคน เป็นยังไงบ้างสำหรับการรีวิวสุดสาครสุดโหด ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะสำหรับคลิปนี้บายบายไปละ